สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ เป็นพระกุเก่านะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ บันดงนี้มีคาบกุด้านหน้านะฮะด้านหลังมีคาบกุนะครับด้านนี้กุลายๆกุคาบฟองเต้าหู้นะครับองค์นี้ เจ้าของเขาเก็บดีมากๆนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ สำหรับพิมพ์ฐานแซมองค์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับ สมเด็จนี่เปิดไม่มีนงไม่มีแพงหรอกครับ อยู่ที่คุณจะซื้อได้เท่าไหร่คุณต่อมานะครับ บางคนก็ จะซื้อก็อยู่ในราคาเดียว บางทีมัน ขาดทุนนะ บางทีผมก็ขายให้ท่านนะ เพราะว่าลูกค้า VIP นะครับ แต่องค์ไหนที่เรามองว่าองค์นี้ขายองค์นี้ขาดทุนองค์นี้บวกกำไรอย่างนี้ได้นะครับผมถ้า มาแพงแล้วองค์ไหนที่ผมขายได้กำไรแล้วผมขายพระไม่แพงนะครับปล่อยพระไม่แพงนะครับ ผมให้ดูภาพโดยรวมนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ แล้วก็จะลงกล้องให้ชมนะครับจะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้ผิวเดิมๆเลยครับคราบเดิมๆนะครับ พระไม่โดนสัมผัสไม่โดนใช้เลยนะครับ พระเป็นร้อยปีนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมกุเก่านะครับ ไม่มีตานี่ก็คือกุเก่า มีตาก็คือกุใหม่นะครับ ผมก็จะลงอยู่ในช่องทางของผมนะครับ creator นะครับ บางคนเนี่ยเป็น creator ยังไม่รู้ creator เขาทำงานแบบไหนนะครับ creator ก็คือสร้างรายได้จาก Facebook นี่แหละครับ นะครับ เปิดโหมดสร้างรายได้เป็น creator ได้แล้วนะครับ ก็ต้องเข้าใจหลักนะครับ ก็ต้องหาคลิปยาวลงคลิปภาพลงภาพเร่งลงทุกวันนะครับ ไม่มีวันไหนที่ว่างเว้นนะครับ คือเล่น Facebook เนี่ย นะครับ ก็เล่นให้มีคุณค่าเล่นให้มีรายได้นะครับ เราก็ทำได้คนอื่นก็ทำได้เราก็ทำได้นะครับบางคนเปิดเพจผมก็เปิดเพจนะแต่ผมเล่นอยู่หน้าเพจหน้า Facebook ของตัวเอง แต่เพจจะนานๆทีเข้าไปนะครับ จริงๆผมจะเข้าไปเล่นที่หน้าเพจแล้วนะครับ ก็จะ สามารถสร้างรายได้ได้เยอะกว่านี้นะครับมาเดี๋ยวมาชมองค์จริงกัน เดี๋ยวมาลงกล้องส่องพระกันเอ๊ะวันนี้พูดอะไรจะกิดจะกิดจังเลยวะ นะครับมานี่เห็นไหมครับเรามาดูภาพโดยรวมกันนะครับ ผมก็จะให้ดู ผิวสวยมากนะครับ ใครมาดูองค์จริงสององค์จริงองค์นี้ก็จะรู้นะครับ นี่เห็นไหมนี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่เห็นคราบฟองเต้าหู้ไหมนี่คือคราบฟองเต้าหู้นะครับ คือเป็นฟองขึ้นมาแล้วก็ระเบิดแตกนะครับ ระเบิดแตก ก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ความเข้าใจนะครับ นี่เห็นไหมนี่คราบฟองเต้าหู้เลยนะครับ นี่คือพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับองค์นี้สวยงามจับใจนะครับ ก็ขายเฉพาะคนที่สนใจชอบนะครับ คนไหนที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ ผมก็ง่ายๆนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนี่คือสโลแกนผมเลยนะครับมาให้ดูภาพโดยรวมกันนะครับ นี่คือพิมพ์ฐานแซมนะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมกุเก่านะครับ ลงกล้องส่องพระก็จะเห็นความชัดเจนนะครับ แต่บางทีไลฟ์สดบางทีก็โอ้โหรีบเร่งเกินไป ก็จะให้ดูด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับก็อยู่ประมาณ4นาทีนะครับประมาณ4นาทีนิดๆนะครับ เห็นนะ ให้ดูภาพความสวยงามของพระนะครับ ก็ผมว่าผมลงกล้องถ่ายกล้องนี่ชัดแจ๋วที่สุดแล้วนะครับ บางคนนี่โอ้โห ซูมพระแล้วซูมพระอีกก็ยังไม่ชัดนะครับถ่ายรูปนะครับบางทีเราต้องรู้มีเทคนิคการถ่ายนะครับมันก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับตรงไหนที่ดูแล้วมันสวยมันมุมก็แช่ไว้นานหน่อยนะครับ มาเนี่ยผมก็ครบ4นาทีนะครับอย่างนี้เห็นไหม โอ้โหดูอย่างนี้ดิสวยงามมากนะครับสวยงามมากครับอย่างนี้โอ้โห จบเลยนะครับมา เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับดูภาพโดยรวมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครที่ดูและชอบใครที่ดูสนใจสมเด็จบางพระพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ หลังไมค์มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ